ที่ตรวจสอบวิดีโอใน TikTok ผิดกฎชุมชนไหม ช่วยเปิดค่าการมองเห็น เคล็ดลับนี้ต้องดูกันนะจ๊ะทุกคน สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ กูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพ partner รายใหญ่ติดกับ TikTok ประเทศจีน ผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคุณซุงดูดวงดาวนะครับ วันนี้เอาเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับวิธีการเช็คคลิปวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ยนะครับ ตรวจสอบว่าคลิปเราเนี่ยผิดกฎชุมชนไหมนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเสียงเพลงเชิงพาณิชย์นะครับทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปดูกันว่าทำยังไงนะครับ ขอคนละหนึ่งติดตามและคนละหนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและไปดูกัน อ่าเรามาตรวจสอบเสียงเพลงกันแบบง่ายๆเลย บัญชีนี้นะครับเป็นบัญชีที่ผมใช้เป็นแบบส่วนตัวนะครับใน TikTok นะครับแล้วก็เชื่อมกับ seller ไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ทำพันธมิตรนะครับ ยังไม่ได้ทำนายหน้า TikTok นะครับ แค่นี้เนี่ยก็โดนตรวจสอบเสียงเพลงแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นบัญชีส่วนตัวไงนะครับ แล้วเราจะไปโปรโมท การโปรโมทเนี่ยก็คือโปรโมทเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการทำธุรกิจเชิงพาณิชย์ตัวหนึ่ง เพราะว่าเราโปรโมทเพื่อให้คนเข้ามาเห็นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเชิงพาณิชย์เนี่ยเราจะโดนตรวจสอบหมดอ่ะวิธีการง่ายๆนะครับ ให้เราเข้ามาในคลิปที่เราต้องการตรวจสอบ สมมุติว่าผมจะเข้ามาที่คลิปนี้ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอผมเข้ามาแล้วผมจะคลิกตรงคำตรงตรงจุดสามจุดครับ แล้วผมก็จะดูตรงคำว่าเห็นไหมมีคำว่าโปรโมทครับคลิกเข้าไปเลย อันเนี้ยเราจะคลิกเพื่อเช็ค เราไม่ต้องโปรโมทนะเพื่อนๆเราไม่ต้องโปรโมทถ้าถ้ามันผ่านเราเราจะเห็นเป็นอีกหนึ่งรูปแบบ แต่อันเนี้ยมันไม่ผ่านเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าถ้าผ่านเนี่ยรูปแบบเป็นยังไง อันเนี้ยให้ดูในรูปแบบของไม่ผ่านก่อนอ่ะไม่ผ่านเป็นแบบนี้ครับอ่ะคลิกตรงคำว่าโปรโมทเห็นไหมครับ ระบบเนี่ยเขาจะขึ้นมาเลยว่าไม่พร้อมสำหรับการโปรโมทวิดีโอนี้มีเพลงที่ไม่สามารถใช้โปรโมทได้ นั่นแปลว่าเสียงเพลง เพลงฮิตเพลงกระแสเพลงยอดนิยมที่เราชอบใช้กันและเราเรามักจะถูกถูกปลูกฝังและสร้างความเข้าใจผิดจากเหล่า creator ใน TikTok กูรูโค้ชครูต่างๆ ว่าการที่เราใช้เสียงเพลงเหล่านั้นช่วยให้เราขายของได้ บอกเลยเนี่ยแหละครับคือจุดบอดทำให้คลิปเราไม่วิ่ง ช่องเราถูกลดค่าการมองเห็นลงด้วยเพราะเหตุนี้นะครับ แล้วบัญชีที่เราใช้นะครับ ถ้าคุณมีตะกร้า TikTok นะครับ คุณมีในระบบของ TikTok เนี่ย แล้วคุณใช้เสียงเพลงที่เขาห้ามใช้ คุณโดนตรวจสอบเสียงเพลงเชิงพาณิชย์แน่นอน ต่อให้เป็นบัญชีส่วนตัวก็ตาม เพราะบัญชีนี้ของผมที่ผมทำให้เพื่อนๆดูเป็นบัญชีส่วนตัวนะครับ ไม่ใช่บัญชีธุรกิจ เห็นไหม เพราะฉะนั้นการใช้บัญชีส่วนตัวจึงไม่เหมาะกับการทำนายหน้า TikTok หรือการทำ seller โอเคไหม อันนี้มาทำให้เห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นเรื่องตรงนี้ ทีนี้เสียงเพลงเนี่ยบางทีเราไป cover มาไปอะไรมาเนี่ยนะครับผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีควรใช้เสียงเพลงของตนเอง แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการโปรโมทเห็นไหมครับ เราต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนเราโปรโมทไม่ได้ โอเคไหมนะครับอ่ะแล้วทีนี้เสียงเพลงที่ใช้ได้เป็นยังไงอ่ะไปดูกันอ่ะผมเข้าเข้ามาที่คลิปนี้นะครับ แล้วก็กดตรงโปรโมทเหมือนเดิมนะครับ เข้ามาที่โปรโมทเหมือนเดิม เห็นไหมครับ ถ้าโปรโมทได้มันจะขึ้นแบบนี้ครับเพื่อนๆ เห็นไหมอย่างเงี้ยคลิปผ่านละคลิปผ่านแล้วนะครับ เสียงเพลงไม่ผิดกฎชุมชนละ เอ ไอ มีโอกาสนำส่งละ แต่อย่างเมื่อกี้เนี่ยของผมเนี่ยเห็นไหมครับ คลิปคลิปผิดมีผิดเนี่ยผมต้องไปเปลี่ยนเสียง ถ้าไม่เปลี่ยนเสียงเนี่ยก็ไม่มีค่าการมองเห็น เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะสรุปเลยนะครับ การที่เรานะครับใช้นะครับบัญชีส่วนตัวนะครับในการทำนายหน้า TikTok หรือว่าการทำ seller นะเพื่อนๆควรระวังนะครับ เสียงเพลงเชิงพาณิชย์นะครับ มันตรวจสอบไม่ได้ พอลงคลิปแล้วผิดกฎชุมชนนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้บัญชีธุรกิจจึงเหมาะกับการทำนายหน้า TikTok แล้วก็ seller นะครับ ชื่นชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์ ขอคนละหนึ่งติดตามนะครับ แล้วก็หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ สาระดีๆมีที่นี่นายตุ๊ก Infinity แปดแปด